สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Mindset Mastery เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอชาติหน้า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจมาก เรื่องที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพในที่ทำงาน นั่นก็คือการจัดการในที่ทำงานในแบบฉบับโจโฉครับ โจโฉผู้นำจากวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก เป็นตัวอย่างของผู้นำที่ชาญฉลาด มีไหวพริบ และสามารถบริหารคนได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าเขาจะอยู่ในยุคโบราณ แต่กลยุทธ์และแนวคิดของเขาสามารถนำมาปรับใช้ในที่ทำงานยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว แล้วโจโฉสอนอะไรเราบ้าง เราจะนำบทเรียนจากเขามาปรับใช้ในที่ทำงานอย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบมาฝากครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามารู้จักโจโฉกันก่อนนะครับ โจโฉเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญจากวรรณกรรมสามก๊ก เขาเป็นผู้นำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นด้วยความเฉลียวฉลาด การวางแผนกลยุทธ์ และความสามารถในการบริหารคน โจโฉไม่ใช่แค่ผู้นำที่มีอำนาจ แต่เขายังเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เขารู้ว่าจะทำอย่างไรให้คนรอบตัวทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ครับ โจโฉเป็นผู้นำที่เน้นการวางแผนกลยุทธ์อย่างละเอียด เขาไม่เคยตัดสินใจโดยขาดข้อมูลหรือการวิเคราะห์สถานการณ์ 1. การมองภาพรวม ในที่ทำงาน คุณต้องมองภาพใหญ่และตั้งเป้าหมายระยะยาว เช่น การวางแผนโครงการหรือการขยายธุรกิจ 2. การปรับตัวตามสถานการณ์ โจโฉมักปรับตัวเมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ในที่ทำงาน หากเจอปัญหาเฉพาะหน้า คุณต้องปรับแผนงานให้เหมาะสม ลองถามตัวเองว่า ฉันมองเห็นโอกาสในวิกฤตหรือยัง โจโฉสอนให้เราไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง แต่ใช้มันเป็นโอกาสครับ โจโฉมีความสามารถในการบริหารคนอย่างยอดเยี่ยม เขาเลือกคนที่ใช่และมอบหมายงานให้ตรงกับความถนัด 1. การเลือกคนที่ใช่ ในที่ทำงาน คุณต้องรู้จักทีมงานของคุณ และมอบหมายงานให้เหมาะกับความสามารถ 2. การสร้างแรงจูงใจ โจโฉมักให้รางวัลและยกย่องคนที่ทำงานได้ดี ในที่ทำงาน อย่าลืมชมเชยทีมงาน เมื่อพวกเขาทำผลงานได้ดี 3. การจัดการความขัดแย้ง โจโฉใช้ความเฉลียวฉลาดในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ในที่ทำงาน คุณต้องเป็นตัวกลางที่ช่วยสร้างความร่วมมือในทีม การบริหารคนไม่ใช่แค่การสั่งงาน แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจครับ โจโฉเป็นผู้นำที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและแม่นยำ เขาใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ 1. การตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ในที่ทำงานเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน คุณต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วแต่รอบคอบ 2. การยอมรับความเสี่ยง โจโฉไม่กลัวที่จะเสี่ยงหากผลลัพธ์มีความคุ้มค่า ในที่ทำงาน หากคุณมีไอเดียใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองทำครับ จำไว้ว่าการตัดสินใจที่ดีคือการตัดสินใจที่มาจากข้อมูลและประสบการณ์ครับ โจโฉมีความสามารถในการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เขาเข้าใจว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นคือกุญแจสำคัญ 1. การสร้างเครือข่าย ในที่ทำงาน คุณต้องสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและหุ้นส่วนทางธุรกิจ 2. การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ โจโฉใช้คำพูดที่ชัดเจนและทรงพลังเพื่อโน้มน้าวใจผู้อื่น ในที่ทำงาน การสื่อสารที่ดีคือการพูดให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ทีมของคุณเข้าใจเป้าหมายและทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ และนี่ก็คือบทเรียนการจัดการในที่ทำงานในแบบฉบับโจโฉครับ หวังว่าทุกคนจะลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หากใครมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นผู้นำ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมอยากฟังเรื่องราวของทุกคนมากๆเลย และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบาย